ตอนนี้ถ้าใครทำเกี่ยวกับต่างประเทศนี่ก็น่าน่าเป็นห่วงเพราะเรื่องเรื่องอเมริกาภาษีภาษีเนี่ย ตอนนี้อเมริกาขึ้นภาษีจีนไป สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขึ้นคือไม่ต้องขายกันแล้ว พี่ว่าเขาขู่ขู่ขู่เพื่อจะต่อรองแต่จีนไม่ต่อรองจีนก็รู้ว่าขู่ก็เลยนิ่งๆแต่ประเทศต่างๆก็ไปต่อแถวคุย ยื่นข้อเสนอให้อเมริกาก็เสียเปรียบอเมริกา สวัสดีครับช่างบุญลือ ช่างบุญลือนี่ เข้ามาทีไรเนื้ออบตเข้ามาทุกที <laughs> ส่งได้ส่งได้ เหรอ เอเมนนะครับเราจะเข้ามา อธิษฐานด้วยกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่เราได้พบพระเจ้านะครับ สิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักในการที่เรามาแสวงหาพระเจ้าด้วยกันคือการได้พบพระองค์นั่นเองขอพระเจ้าให้เราได้ฝากภาระทั้งสิ้นของเราไว้กับพระองค์นะครับ องค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยให้ข้าพระองค์ได้พบพระองค์เมื่อข้าพระองค์ได้แสวงหาพระองค์ขอพระเจ้าให้เรานั้นที่จะ สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า และตอบสนองพระองค์ในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรง แตะต้องจิตใจเรา ขอพระเจ้าให้เราได้ฝากภาระทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ หน้าที่การงานต่างๆในโลกนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรอย่างมาก ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ โอ้สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา น้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์วิญญาณข้า วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา น้ำ ทรงเป็นความปรารถ นา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรง
เป็น
ความปรารถนา
แห่งจิตใจข้า
ที่อยากสรรเสริญพระองค์วิญญาณข้า วิญญาณข้าแสวงหาพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญพระองค์ ให้เรามีการได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ที่เราเชื่อเสมอว่าพระเจ้ามีแผนการอันดีสำหรับชีวิตของเรา ทั้งสิ่งที่เป็นความชื่นชมยินดีและสิ่งที่ดูเหมือนทำให้เรายากลำบาก ให้เราขอบคุณพระองค์และไปถึงซึ่งน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ ล้วนแล้วมีสิ่งดีเกิดขึ้น ให้ข้าพระองค์นั้นเสาะหาสิ่งดีนั้นและรับพระพรจาก พระคุณของพระองค์ที่ได้จัดเตรียมไว้สำหรับเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์นั้น จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ให้ทุก กรณีในชีวิตนั้นกลับเป็นพระพรในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา คูเรนดารามาซอเรนดารามานาเรนดาเรนดาราคินนาเรนดาเรนดา สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันให้ อวยพรคนข้างๆเรานะครับให้หน้าที่การงานให้สิ่งที่เราทำจะเป็นการเพาะปลูกการค้าหรืออาชีพต่างๆขอให้จำเริญขึ้น ให้เรานั้นจะสามารถ ไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆในโลกนี้เพราะว่าพระเจ้าอวยพรชีวิตของเรา โอ้ข้าแต่พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในหน้าที่การงาน ในการเพาะปลูกได้สิ่งที่หว่านไปก็จะได้เก็บเกี่ยว ให้ สิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จหรือในด้านการเรียนต่างๆขอพระเจ้าอวยพระพร ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้มีสติปัญญามีความเข้าใจ ให้ลูกหลาน มีประสบความสำเร็จ และ เป็นที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอไว้ให้ชีวิตของเราเป็นพยานได้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระองค์ เลยฐานเพื่อญาติพี่น้องเราที่จะรู้จักพระเจ้าให้ชีวิตของเราเป็นพระพรเป็นใบปลิวที่มีชีวิตที่เขาจะเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรานะครับ โอ้ข้าแต่พระเจ้าฐานเพื่อญาติพี่น้อง ที่จะมาเชื่อพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ พี่จุกที่มาเชื่อพระเจ้าแล้วสำหรับญาติ ฝั่งแม่ที่มาเชื่อ ขอพระเจ้าให้ญาติทุกคนได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์ให้เขาเองได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและได้มาเปิดใจรับเชื่อวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือพระเจ้าค่ะ ให้ข่าวประเสริฐนั้นแพร่ออกไปในหมู่วงญาติ และหมู่คนรอบข้างเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าให้ชื่อข้าพระองค์เป็นแบบอย่างที่ดีที่จะเป็นเหมือนใบปลิว ที่คนสามารถเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเราได้ สรรเสริญพระเจ้า เอเมนเอเมน ให้ฐานกับพระเจ้าด้วยกันให้เราเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำแล้วเกิดผล ดีในชีวิตของเราและ คนรอบข้างที่เราจะขยัน เราจะรักพระวจนะของพระเจ้าและประพฤติตามอย่างสุดกำลัง ในฐานพระเจ้าด้วยกันโอ้ข้าแต่พระเจ้าให้ข้าพงรักพระวจนะคำของพระองค์ที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้าเสมอ และนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยความเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์ ที่จะเกิดผลตามที่พระองค์ได้ทรงบอกไว้ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์เชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า และเห็นผลในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาซาลาบาราบาราคินดานินดานินดานิ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมนเอเมน ฮาเลลูยา เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับให้ สภาวะอากาศที่แปรปรวนต่างๆจะไม่รุนแรง ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้ เกษตรกรจะมีน้ำ ให้การงานต่างๆจะคล่องตัวนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร โอ้ข้าแต่พระเจ้าอวยพรสภาพแวดล้อมอากาศที่จะไม่ร้อนเกินไป ที่จะไม่เป็นพายุ ไม่เกิด ภัยพิบัติต่างๆแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ให้มีน้ำอย่างเพียงพอในการงาน ในการเกษตรต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและใน มีสภาวะอากาศที่เหมาะสมที่จะประกอบสัมมาอาชีพทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยอย่างมาก สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยของเราให้จำเริญขึ้น ที่ให้สิ่งที่ดีงามก็จะงอกงามขึ้นให้สิ่งที่ไม่ดีจะไม่สามารถเกิดผลได้ ขอพระเจ้าทรงช่วยกฎหมายที่ไม่ดีก็อย่าให้ผ่านทางสภาในฐานพระเจ้าด้วยกัน โอ้ข้าแต่พระเจ้าอวยพรประเทศชาติของเราที่จะเจริญรุ่งเรืองทั้งจริยธรรม คุณธรรมทั้งเศรษฐกิจต่างๆขอพระเจ้าให้กฎหมาย เรื่องการพนันกฎหมายเรื่องการค้าบริการ กฎหมายเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะไม่สามารถออกมาได้ ขอพระเจ้าช่วยที่จะไม่สร้างความวุ่นวายให้กับสังคม ทำให้สังคมแยกแยะถูกผิดไม่ออกขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรอย่างมากจริงๆ ฮาเลลูยาขอทรงโปรดช่วยเหลือ ประเทศชาติที่รักของเราให้รอดพ้น จากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายได้ขอทรงโปรดช่วยเหลือ เอเมนอธิษฐานเผื่อชีวิตของคริสเตียนทุกคนจะเป็นจะมีจุดยืนที่แข็งที่เข้มแข็งจะไม่อ่อนอ่อนไปตามค่านิยมในสังคม ยิ่งคนที่มีตำแหน่งสูงเป็นนักการเมืองต่างๆก็ขอให้มีจุดยืน เหมือนคนในพระวจนะของพระเจ้านะครับเอเมนข้าแต่พระเจ้าอวยพรให้คนของพระเจ้านั้นเป็นแสงเกลือและแสงสว่าง ที่จะเป็นแบบอย่างอันดีที่จะมีการตัดสินใจที่หนักแน่น ในพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการที่จะใช้อำนาจนั้นอย่างเหมาะสม และ เป็นพรต่อประเทศชาติของเราขอทรงโปรดช่วยเหลือพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนเอเมน เอเมนเราอธิษฐานกับพระเจ้าอีกประการหนึ่งขอพระเจ้าทรงโปรด ช่วยนะครับให้ ชีวิตของเรานั้นจะ สามารถเป็นพระพรอยู่เสมอ ไปที่ไหนก็เป็นพรที่นั่น นะเป็นพรกับครอบครัวเป็นคนพรกับที่ทำงาน เป็นพรกับ ชุมชนของเรานะครับอธิษฐานเพื่อสุดเป็นประการสุดท้ายด้วยกัน โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดให้เราเป็นคนแห่งพระพร ที่ไปที่ไหนก็ สร้างสรรค์สิ่งดีๆเกิดขึ้น นำงานซึ่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ขอพระเจ้าทรงโปรดนำ ความเป็น เอกภาพมิตรภาพ มาสู่ชุมชน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรอย่างมากจริงๆโอ้สรรเสริญพระเจ้าขอทรงโปรดช่วยให้เราไปที่ไหนก็เกิดพระพร และเราที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเรา สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า